รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, you are watching English Chit Chat.
English Chit Chat เมาส์ไปเรียนไปไม่มีเบื่อนะครับ อยู่กับเราสองคนเช่นเคย ตูนวรัตน์ครับ
และนุ่นณชานันท์ค่ะ
คุณเพิ่งจะกลับจากเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศมาเลย
มีพลังขึ้นมาทันทีรู้สึกว่า recharged
อันนี้ใช้คำว่า recharge ได้เป็นการเติมพลังนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหลายคนเดินทางได้แล้วหลังจากเราแหมอัดอั้นมานานช่วงโควิดนะ
Yes, exactly.
ดังนั้นวันนี้นะฮะจะมาพูดคุยกันเรื่องการเดินทางด้วยเครื่องบินครับ
อืม อืม
จริงๆได้ทั้งในและต่างประเทศเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ คือเราจะบอกว่าเรา fly เลยก็ได้ถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้เรา fly เลยเราบินไปเราเดินทางด้วยเครื่องบิน
ครับ
หรือจะใช้คำว่าโอ้ get on the airplane ก็ได้ หรือว่า by airplane อย่างเงี้ยค่ะ by plane
ก็ได้เหมือนกัน คือ จริงๆแล้วบางคนดูถึงตอนนี้อาจจะตั้งคำถาม เอ๊ะ ปกติสจ๊วตแอร์โฮสเตสเขาก็เก่งภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเราอาจจะบอกเผื่อถึงบางท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้น
ใช่แล้วนะคะ
หรืออยู่ ground อยู่ส่วนต่างๆในสนามบินหรือแม้แต่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยกันแล้วมีชาวต่างชาติมาถามทาง
ค่ะ
เราจะได้พูดคุยกับเขาได้นะครับ
ก็เลยเกิดมาเป็น EP นี้นั่นเองจัดให้กับทุกคนที่อยากจะเดินทางนะคะ
เริ่มจากคำศัพท์กันก่อนเลยครับกับคำศัพท์น่าใช้มีอะไรบ้างไปชมกันเริ่มจากที่นั่งบนเครื่องบินก่อนเลยครับคุณนุ่นครับ
ค่ะที่นั่งเนี่ยนะคะ ที่ที่เคยชอบที่สุดสมัยเด็กๆก็คือ window seat
เอาเราจะชอบดูวิวนะ
ใช่ ถูกต้องนะคะอ๋อ window seat นะคะแปลว่าที่นั่งริมหน้าต่าง แต่อีกที่นั่งหนึ่งที่เป็นที่นั่งริมทางเดินเนี่ยนะคะ หลายคนเห็นสะกดขึ้นมา aisle aisle แน่ ๆ เลย
และจริงๆแล้ว
จริง ๆ คำนี้อ่านว่า aisle aisle นะคะ
S ไม่ออกเสียง
ใช่แล้วนะคะ ไม่ออกเสียงตัว S ค่ะ aisle seat ก็คือที่นั่งริมทางเดินนั่นเอง เพราะคำว่า aisle ในที่นี้นะคะ aisle แปลว่าทางเดิน
ครับ
ก็คือทางเดินตรงกลางเนี่ยแหละนะคะ aisle seat ก็หมายถึงที่นั่งริมทางเดิน
จะมีที่นั่งที่เป็นตรงกลางระหว่างสองที่นี้ด้วย
อ่าค่ะ
เราเรียกตรงตัวเลยไหมเพราะมันอยู่ตรงกลางว่า middle ไหม
ได้ middle seat ก็ได้หรือว่า can I sit in the middle อย่างเงี้ยค่ะเออแบบขอนั่งตรงกลางได้ไหมคะ
อ๋อ
แบบนี้เออ
หลังจากที่นั่งแล้วมาดูระดับชั้นของราคาตั๋วกัน
ฉันอืม
เพราะว่ามันก็มีหลายคลาสไงเราก็ไล่เรียงกันไปเลยมีคลาสไหนบ้างบนเครื่องบิน
ค่ะ เอาชั้นหนึ่งก่อนเลยค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ first floor นะคะ <laughs> ชั้นหนึ่ง first floor first class ใช่นะคะ
First class
first class คำว่า first ในที่ก็แน่นอน 1 ผู้โดยสารชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็คือกลุ่มนี้เนี่ยอยู่หลังจาก cockpit เลย
ที่นั่งกัปตัน
มีอีกหนึ่งคำขึ้นมาทันทีถูกต้อง cockpit ในที่นี้ก็คือคอก
ไม่ได้ไว้เปลี่ยนยางนะ
ไม่ใช่นะคะแต่ว่า
ครับ
cockpit นี่คือคอกกัปตัน หรือว่าที่นั่งของ pilot
ครับ
pilot ก็คือคนขับเครื่องบินนั่นเอง
กับผู้ช่วยที่เขาจะอยู่ด้านหน้าสุดของตัวเครื่องเลย
ใช่ เขาเรียกนักบินใช่ไหมใช่สิคนขับเครื่องบินและนักบินนะคะ
ครับ
จะเรียกว่า pilot เพราะฉะนั้นเนี่ย first class เลยก็คืออยู่กลุ่มแรกเลยถัดจาก cockpit นี้
คือที่นั่งสะดวกสบายมีบริการอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็นส่วนตัวสูง
อืม ใช่
ไม่มีใครมารบกวนแน่นอนนะฮะ
ราคาก็เลยสูงตามไปด้วยเหมือนกัน
ถัดรองลงมาอันนี้เราอาจจะพอมีโอกาสจับต้องได้บ้าง
นะคะนั่นก็คือ business class นั่นเองนะคะ
ครับ
ก็แปลตรงตัวว่าชั้นธุรกิจนะชั้นธุรกิจนะคะ business class
แต่ จริงๆไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นคนทำธุรกิจนะ เราอยากนั่งก็ได้คนทั่วไปก็ได้ถ้างบประมาณถึง
อืม นะคะ ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวประมาณหนึ่งเลยมากกว่าชั้นที่เป็นชั้นทั่วไป
ครับ
นะคะอ่ะทีนี้ชั้นทั่วไปมันก็จะมีคำว่า economy class
อันนี้ได้ยินบ่อย
Economy ก็คือชั้นประหยัดนั่นเองนะคะที่น่าสนใจคือคำว่า
ครับ
economy เนี่ยนะคะ แปลว่าประหยัด เออ ชั้นประหยัดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ save save
อืม โหถ้า save class นี่มันก็จะดูขัดขัดอยู่นะ
save <laughs> นะคะ ใช้ economy class แต่ว่าเขาก็มีแบ่งนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบ premium หรืออะไรอย่างเงี้ย
Premium Economy
ประมาณนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่า premium เนี่ยก็เป็นคำที่เติมเข้าไปแปลว่าพิเศษ
อ๋อ อ่ะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับ
เออ
Business
ใช่นะคะพรีเมียมคือเหมือนพิเศษขึ้นมาจะได้แบบว่าที่นั่ง
อืม
long leg หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพวกที่นั่งข้างหน้าที่มันยืดขาได้
อืม ยืดเหยียดได้
แบบนั้นนะคะก็ลองดูอันนี้ก็จะแล้วแต่สายการบินบางสายการบินเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกของตัวเองเลย
ครับ
hot seat หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาว่าไป
ไม่ใช่ว่าแปลว่านั่งแล้วไม่เปิดแอร์นะ
ร้อนเลย
<laughs> ก็จะเป็นเรื่องโปรโมชั่นเรื่องราคาหรือใดๆนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เรื่องตำแหน่งงานบนเครื่องบินดีกว่า เราจะมักจะเรียกว่าสจ๊วต
ค่ะ ค่ะ
แอร์โฮสเตสลูกเรือ
อา
จริงๆลูกเรือเองก็มีคำเรียกหลายคำด้วย
อืม จริงๆ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เอาอันลูกเรือก่อนก็ได้นะคะ เขาใช้คำว่า cabin crew cabin crew prepare for take off อะไรอย่างเงี้ย
ก่อน ก่อนที่จะขึ้นหรือลงเครื่อง
ใช่นะคะ ก็ใช้คำว่า cabin crew มาจากอะไรมาจากคำว่า cabin นะคะ cabin เนี่ยจริงๆ แล้วมันก็คือห้องโดยสาร
ครับ
นะ cabin ส่วน crew ในที่นี้ไม่อ่าน crew นะคะ crew
Crew
crew นะคะ crew เนี่ยก็แปลถ้า crew เฉยๆ หมายถึงลูกทีมก็ได้เหมือน staff อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เคยเห็นไหมบางคนมาทีมเออเขาก็จะมี
ตามคอนเสิร์ต
crew ของเขาเหมือนกันนะคะทีมงานอย่างนี้ก็ได้นะ
ครับ
crew ทีนี้พอเอาไปขยายคำว่า cabin เนี่ยมันก็เลยหมายถึงผู้ที่อำนวยความสะดวกนะหรือผู้ที่ทำงานอยู่ในห้องโดยสารนั่นเอง
บนเครื่องบินก็หมายถึงสจ๊วตแอร์โฮสเตสนั่นเอง
อืม ใช่ คือถ้า
เรียกรวมๆครับ
เรียกรวมๆ ถูกต้องว่า cabin crew นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเจออย่างคำที่เราขึ้นเครื่องไปจะเจอคำว่า flight attendant
อืม
ก็ใช้ได้ flight attendant นะคะ ก็คือลูกเรือ ความหมายเหมือนกันเลย
อ๋อความหมายเหมือนกัน
ใช่ flight attendant ทีนี้ถ้าจะแบ่งแยกนิดนึงเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่า air hostess นะคะ
ครับ
air hostess ขณะเดียวกันถ้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ผู้ชายเราจะเรียกว่า
อืม
steward
อืม
นะคะ steward เขียนแบบนี้เลยที่ขึ้นจออยู่ค่ะ แต่อ่านว่า steward มันมาจากการที่เราพูด steward แบบเร็วๆอ่ะเหมือนพี่ตูนพูด
อืม
steward
Steward
steward one two three
Steward
you see เนี่ยมันก็จะแบบนะคะทำให้มีหลายคำในภาษาอังกฤษนะที่เขียนแบบหนึ่งแต่เวลาเขาอ่านออกเสียงอ่ะเขาอ่านอีกแบบหนึ่ง
เขารวบคำมา
ใช่นะคะก็กลายเป็น
นะครับ
steward ก็คือพนักงานต้อนรับ
อ่ะ ก่อนจะขึ้นเครื่องเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ภายในบริเวณสนามบิน
ค่ะ
สนามบินเนี่ยเราจะเห็นป้ายต่างๆมากมายเลย
ซึ่งนุ่นจะงงมากแต่ก่อนเวลาเราจะไปรับคนที่เราต้องเข้าหรือออก
ผมงงมาก สุวรรณภูมิใช่ไหมเวลาไปถึงผู้โดยสารขาเข้าเอ๊ะ
<laughs> บางที
ไปส่งหรือไปรับขาเข้า
ก็เลยเอางี้ใครที่เป็นเหมือนกันลองเปลี่ยนจากภาษาไทยที่เราจำว่าเข้าหรือออกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้
ครับ
arrivals ก่อนค่ะเอา arrivals มาจากคำว่าอะไรใครเดาได้ arrivals
ก็คือ arrive นะมาถึง
ถูกต้องนะคะ มาจากคำว่า arrive เพราะฉะนั้น
อืม
arrive ก็คือเวลาเราไปถึงที่แล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าเขาคือคนที่กำลังจะเข้าสู่ประเทศนั้น
โอ้อันนี้เข้าใจง่ายขึ้นเลย
ก็คือเราไปถึงแล้วนั่นเอง
ครับ
ขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งที่แปลว่าขาออกก็คือ departures
อืม
departure แปลว่า depart คือออกเดินทาง
ครับ
แบบนั้นคือลาก่อนนะ bye นะ departure
จะไปจากที่นี่ไปที่อื่น
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย arrivals คือผู้ที่มาถึง และ departures ก็คือผู้ที่กำลังจะ depart ออกไปจากที่นี่
เพราะฉะนั้นนี้จำง่าย
นะ ใช่ก็แล้วแต่นะคะว่าหรือใครจะจำขาเข้าขาออกก็ได้แล้วก็ไปตบตีกันตอนนั้น
อ่า แล้วแต่ความถนัด
เฮ้ยเธอข้างใน เฮ้ยข้างนอกเฮ้ยข้างใน
โอ้เหมือนเลนนอกเลนในเงี้ยเหรอ
<laughs> ตกลงงง
บางทีก็ภาษาไทยก็กำกวมอยู่นะ
ขาออกเนี่ยคือออกจากประเทศ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าออกคือออกจาก
อืม
terminal เราก็ไปรับเขาไง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่
<laughs> เขารออยู่ขาเข้า
domestic เนี่ยนะคะจะหมายถึงภายใน
ก็คือเช่นกรุงเทพเชียงใหม่แบบนี้
ในประเทศนะคะ ในประเทศย้ำนะคะ domestic บางคนเจอนอกจากเจอในสนามบิน บางคนบอกเฮ้ยเจอในข่าวด้วยค่ะ
อื
domestic abuse
ม อื
เอ้ยอันนี้เป็นประเด็นนะ
ม
domestic abuse คืออะไรเหมือนกันทำร้ายร่างกายกันในประเทศ บางคนงงเลยทีนี้
กว้างมากเลย
คืออะไรเนี่ย
ส่วนจังหวัดตำบลไหนล่ะ
ตีกันในประเทศ domestic เนี่ยหมายถึงภายในก็ได้นอกจากในประเทศในครอบครัวก็ได
ค้รับก็จะเป็น unit ย่อยลงมา
เหมือน domestic abuse ถ้าใครเจอข่าวนี้คือแสดงว่าเขามีการทำร้ายร่างกายกันกับคนในครอบครัวอย่างนี้นะต้องระวังนิดนึง
ในครอบครัว ครับ
แต่ถ้าพูดถึงสนามบินเนี่ย domestic ก็คือในประเทศ
และถ้าเป็นระหว่างประเทศ
international
เอาอันนี้ง่ายนะฮะ
ง่ายเลยนะคะ international นั่นเองก็คือระหว่างประเทศค่ะ
ครับ มันมีคำที่หลายคนได้ยินบ่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดีซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปบ้างแล้วแบบแตะๆก็คือ baggage กับ
ค่ะ
luggage
อือฮึ
ต่างกันยังไง
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า
สัมภาระเนี่ย
คือถ้าจะ in detail นะโห baggage นี่เป็นสัมภาระด้านใน ส่วนแบบว่า luggage ในกระเป๋าเดินทางทั่วไปแบบไม่มีสัมภาระแต่ anyway ถ้าเอาสำหรับการเอาไปใช้จริงๆนะคะ
อืม อืม
ใช้แทนกันได้
อ
นะคะ บางคนืก็จะเขียนว่า
ม
baggage claim บางคนเขียนว่า luggage claim นะคะ แต่ให้รู้แล้วกันว่ามันก็คือกระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระนั่นแหละ
อ๋อใช้แทนกันได้โดยสมบูรณ์
เพียงแต่ ใช่ขออย่างเดียวคือมันเป็นนามนับไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปเติม s นะคะ
อ๋อ มัน
ย้ำเลย baggage luggage ไม่ต้องเติม s แต่ว่าถ้าเป็น bag เฉยๆเช่นสมมติวันนี้พี่ตูนจะ
ต้องมี กระเป๋า 3ใบ
three bags อันนี้ต้องเติม
โอเค
s เพราะมี 3 ใบ
แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมทั้งหมดนี้ก็คือ baggage
baggage ไปเลยก็แปลว่าสัมภาระเป็นนามนับไม่ได้นะคะ
เป็น กลุ่มก้อนเดียวกันนะฮะอ่ะคำศัพท์กันไปแล้วทีนี้มาดูรูปแบบการใช้ประโยคกันบ้างครับกับประโยคน่าจำลองยกตัวอย่างประโยคที่เราจะใช้ในสถานการณ์จริงที่สนามบินกันบ้างดีกว่า
ถูกต้อง ค่ะ
การถามทางเนี่ยใช้แน่นอนสมมุติเราจะถามว่าประตูขึ้นเครื่องหรือเกตเบอร์นี้ไปทางไหนอะไรยังไงต้องพูดคุยยังไงดี
โอเค งั้นถามก่อนได้เลยนะคะว่า may I ask may I ask ก็ขอถามได้ไหมคะ
หรือ excuse me อย่างเงี้ยเหรอ
นี่ excuse me ได้ขึ้นต้นมา excuse me โทษทีนะคะ หรือว่า may I ask ก็แปลว่าขอถามได้ไหม
ครับ
เช่นจะถามว่าmay I ask which gate should I go for flight เท่านี้เท่านี้ TG จุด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 ก็ถามก็ได้
อืม
which gate คำว่า gate ก็คือประตูนะคะ ประตู which gate should I go
เราจะไม่ใช้ what gate ใช่ไหม
เราใช้ which gate which คืออะไร what เนี่ยคือ what แปลว่าอะไร
อ่า
ประตูอะไร
อ่า
แต่จริงๆ ภาษาไทยเราจะแปลประตูไหน
อ
เพราะฉะนั้นคำว่าไหนเนี่ยเราใช้คำว่า
ื ม
which นะคะ which เนี่ยหรือว่า which one คืออันไหน
where ได้ไหม
where ก็ได้แต่ where ก็จะแปลว่าที่ไหน
อ๋อ which จะตรงความหมายที่สุด
นะคะ ใช่ which คือแปลว่าอันไหน เช่น which one สมมติเรามีของสองสิ่งให้เลือก โอเค which one would you like ก็คือไม่อันซ้ายก็อันขวา
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยหรือว่าถูกต้อง
มีตัวเลือก
gate ก็เหมือนกันเขาจะมีกี่ gate ก็ตามแต่ก็ถามว่าอันไหนเหรอคะ
อ
ถ้า where ก็จะกว้างๆ
ืม
where should I go ไปทางไหนทางซ้ายก็ได้
อืมอืมอืม
ทางขวามั้ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะเจาะจงนะคะ คือ which gate นั่นเอง
อืมจะไปถึงได้เร็วกว่า
ใช่หรือถามเขาเลยว่า
ครับ
โอเค I'm lost can you help me find the gate จุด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 
ฉันหลงทางอยู่นะสามารถช่วยแนะนำทางไปเกตเบอร์นี้ได้ไหม
ใช่ แบบนี้ก็สามารถถามเขาได้นะคะ
อืม
แบบนี้แต่จริงๆนะนุ่นว่านะ ดีไม่ดีอ่ะ เดินไปโชว์ boarding pass ให้เขาดู
เขาก็จะรู้แล้ว
เขาก็จะอ๋อเลย
มันมี number อยู่ในนั้น
ใช่ถูกต้องนะคะ
แล้วถ้ามีคนถามประโยคนี้กลับมาเนี่ยขอดูบัตรโดยสารคุณได้ไหมเผื่อว่าเขาจะช่วยบอกทางเขาจะพูดกับเราว่ายังไง
โอเค อย่างแรกเลยเราใช้คำว่า can I see ก็ได้ Can I see your boarding pass please นะคะ
อืม
หรือจะเอา please ไปไว้ตรงกลางก็ได้ Can I please see your boarding pass อย่างเงี้ยขอดู
อืม
boarding pass หน่อยได้ไหมคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนอกจาก see เนี่ย จริงๆ ใช้คำว่า have ก็ได้ Can I have or may I have อย่างเงี้ยค่ะ May I have may I see your passport
อืม
ขอดู passport หน่อยค่ะ อย่างเงี้ย
อืม
May I have your passport please เช่นสมมติที่เคาน์เตอร์เช็คอิน
ครับ
เราไปถึงปุ๊บเนี่ยนะคะ
เขาจะขอดูก่อนเลย
ขอทุกอย่างพาสปอร์ตหรืออาจจะเดี๋ยวนี้ต้องมีแล้วก็คือพวกวัคซีน
อ๋อใช่วัคซีนพาสปอร์ต
ที่บอกให้รู้ว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้ว หรือมีผลตรวจมาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ดีไม่ดีคือขอดูเอกสารการจอง อย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกได้ว่า
อืม
may I have your reservation number
อ
ก็คือขือ reservation number เป็นกรณีที่จองตั๋วมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ
อีกเคสหนึ่งฮะนุ่นมันจะเคยมีแบบเวลาเราไปนั่งแล้วอะ มีคนนั่งที่เราอยู่อะ
สมมตินะคะว่าที่นั่งที่เขานั่งอยู่อ่ะจริง ๆ มันผิด
อืม
แต่เขานั่งที่ของเรา ซึ่งมันคือ
อืม
46K สมมติ
เป็นต้น
อาจจะถามเขาด้วยการแบบเนี่ยเกริ่นเกริ่นกันว่าเออ excuse me is this 46K
อืม
อันนี้ 46K หรือเปล่านะคะ
อ่า
เขาอาจจะใช่ไหมมันก็จะ auto แทนที่เราจะ
แล้วเขาก็จะโอ้ sorry sorry
เขาก็ต้องเช็คอ้าวตายแล้วของฉันคือ
อาจจะรู้เอง
46J ฉันนั่งผิดอย่างเงี้ยก็คือนุ่นว่ามันก็เป็นลักษณะของการค่อยๆพูดที่ดีไม่ใช่อยู่ดีแบบ
อืมครับ compromise
hey you are wrong now
get out
so wrong เออ get out of my seat เดี๋ยวจะไม่ได้บินนะคะ
<laughs> ครับ
เกิดเรื่องซะก่อนทั้งคู่เออเพราะฉะนั้นคิดว่าลองไปถามกึ่ง
ทั้งคู่เลยนะฮะ อืม
recheck
อืม
ว่าอันนี้พี่ตูนนั่งถูกใช่ไหมคะ พี่ตูน 46K ป่ะคะ
ครับ อ่ะสมมุติเขาบอกว่าใช่
Oh excuse me นุ่นคิดว่าถ้าอย่างนั้นตรงไปที่ flight attendant because maybe เราอาจจะสับสนเองก็ได้
เออหรือไปมาเอาเราผิดซวยเลย
<laughs> ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
ควรจะต้องไปหานะคะ ผู้ที่เขาเป็น cabin crew หรือว่าเป็น flight attendant
ครับ
เพื่อจะให้ความช่วยเหลือของเรา
อืม
หรือเราจะเอาคำที่เราสอนไปมาใช้ก็ได้ Oh your seat is an aisle seat your seat is a window seat อย่างเงี้ยก็ได้
Window seat
อุ้ยที่นั่งของคุณต้องริมทางเดินนะคะขอโทษทีค่ะ
อืม
คำนี้น่าสนใจ on board หรือคำว่า aboard ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ย้ำนะคะว่า aboard ที่นุ่นใช้เนี่ยตัว r อยู่ข้างหลังนะ aboard aboard ที่แปลว่าขึ้นเครื่องหรือแปลว่า on board แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดันออกเสียงผิดกลายเป็น abroad
จะกลายเป็น
ตัว r มาอยู่ข้างหน้า จะกลายเป็นต่างประเทศค่ะ
ถ้าอยากจะทบทวนนะครับ หรือว่าชมรายการย้อนหลัง คลิกดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับ แล้วก็ชมได้ผ่านทุกช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ ส่วนวันนี้ English Chit Chat และตูนนุ่นลาไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ